สวัสดีครับ เตะติดเทรนด์ขอนำเสนอ แฟนบอลเวียดนามมองเห็นต่าง หลังอิชิโดนปลดฮัสสันนั่งแทนทีมชาติไทย หลังอิชินะครับโดนปลดฟ้าผ่า ทั้งที่พาไทยถล่มไต้หวัน หกประตูต่อหนึ่ง หลายคนในไทยยังช็อกไม่หายครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แฟนเวียดนามกลับมองอีกแบบครับ พวกเขามองว่านี่อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจผิด แต่คือการวางหมากครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทย หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศปลดมาซาทาดะอิชิครับ พร้อมแต่งตั้งแอนโทนีฮัสสันกุนซือชาวอังกฤษเข้ามาคุมทีม แฟนเวียดนามหลายเพจฟุตบอลนะครับ เริ่มพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากเลยครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ไม่ได้หัวเราะหรือเยาะเย้ย แต่กลับให้ความเคารพและเข้าใจมุมมองของไทย เช่น ไทยกำลังมีแผนใหญ่ การเปลี่ยนโค้ชไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือการเตรียมตัวเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าฮัสสันมีประสบการณ์ในยุโรป ถ้าไทยใช้แข้งลูกครึ่งยุโรปมากขึ้น จะยิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมเสียดายอิชิ แต่เข้าใจว่าไทยอยากเปลี่ยนสไตล์ไปทางยุโรป ไทยกำลังนำหน้าเวียดนามอย่างน้อย ห้า ปีในการพัฒนา บางคอมเมนต์ถึงขั้นบอกว่านี่ไม่ใช่ข่าวร้ายของไทย แต่คือสัญญาณเตือนสำหรับทุกทีมในอาเซียน คือถ้ามองแบบแฟนบอลทั่วไปนะครับ ตอนอิชิถูกปลด คนไทยจำนวนมากรู้สึกไม่เข้าใจ เพราะผลงานในสนามคือถือว่าดีมากครับ ทีมยิง หก ลูกมีโอกาสเข้ารอบสบาย แต่แฟนเวียดนามกลับมองลึกกว่านั้นครับ เขาเห็นทิศทางของไทยที่เริ่มหันไปทางยุโรปมากขึ้น เริ่มตั้งแต่จูดเบลไปจนถึงข่าวลือแข้งลูกครึ่งยุโรปหลายราย และการได้โค้ชชาวอังกฤษอย่างฮัสสันเข้ามา มันเหมือนเป็นการวางรากฐานใหม่ให้กับทีมชาติไทย ขยับจากระดับอาเซียนไปสู่ระดับเอเชีย และต้องยอมรับครับว่าแฟนเวียดนามหลายคนมองไทยด้วยความเคารพมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าทีมที่กล้าปรับตอนที่ยังชนะอยู่ คือทีมที่ไม่อยากหยุดแค่ตรงนี้ครับ แล้วแฟนบอลล่ะครับ เห็นด้วยไหมครับว่าคำพูดของแฟนเวียดนาม ไทยกำลังมีแผนใหญ่ ไม่ใช่ความผิดพลาด หรือเราคิดว่ามันเสี่ยงเกินไป คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ฮัสสันจัดให้สี่แข้งเก๋าเตรียมคัมแบ็กทีมชาติไทยชุดใหญ่ ล่าสุดครับมีรายงานแรงมากครับว่าฮัสสันเตรียมเรียกสี่แข้งเก๋ากลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง ซึ่งบอกเลยครับว่าถ้ามาจริง นี่คืออาจจะเป็นการรีเซ็ตทีมชาติไทยแบบผสมเลือดใหม่กับประสบการณ์ที่น่าจับตามองมากที่สุดในรอบหลายปีครับ สี่แข้งที่มีข่าวว่าอยู่ในลิสต์ของฮัสสันประกอบไปด้วย หนึ่ง ธีราทรบุญมาทัน สามสิบห้า ปี แบ็กซ้ายกองกลาง สอง ธีรศิลป์แดงดา สามสิบเจ็ด ปี กองหน้า สาม สารัชอยู่เย็น สามสิบสาม ปี กองกลาง และ สี่ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ยี่สิบห้า ปี กองกลาง โดยแนวทางของฮัสสันคือผสมรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ครับ เพราะเจ้าตัวมองว่าทีมชาติไทยต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์ในเกมใหญ่ เพื่อเป็นแกนหลักให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังขึ้นมา ผมว่าแนวคิดนี้มันมีสองด้านครับ ด้านแรกมันคือเรื่องดี เพราะฟุตบอลไทยตอนนี้ขาดคนที่มีความนิ่งในสนาม โดยเฉพาะจังหวะกดดันหรือที่ต้องเล่นอย่างมีวินัย รุ่นพี่อย่างอุ้มมุ้ยตังหรือกัน คือคนที่เล่นด้วยสมองและประสบการณ์ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ แฟนบอลบางส่วนก็เริ่มตั้งคำถามว่าเรากำลังเดินกลับไปข้างหลังไหม เพราะทั้งสามคนแรกผ่านศึกมาแทบทุกยุค จะกลับมาช่วยทีมหรือจะกลายเป็นภาระต้องรอดูในสนามเท่านั้นครับ ส่วนธนวัฒน์นะครับ ถ้ามาจริง ผมว่าคือตัวเชื่อมสำคัญ เพราะเขาเล่นบอลอยู่ยุโรปครับ มีสไตล์คล้ายกับฮัสสันที่ต้องการ อาจจะเป็นตัวปั้นเกมที่เราขาดพอดี ส่วนตัวผมมองว่าฮัสสันน่าจะไม่เปลี่ยนหมดทีเดียวครับ จะค่อยๆ ดึงรุ่นเก่ากลับมาผสมเลือดใหม่ เพื่อสร้างสมดุลในช่วงเปลี่ยนผ่าน ถ้าสี่คนนี้กลับมาจริงในฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนครับ เราจะได้เห็นโครงสร้างใหม่ของช้างศึกที่มีทั้งพลังหนุ่มและความนิ่งในประสบการณ์ แต่ทั้งหมดนี้ครับต้องอยู่บนเงื่อนไขเดียวกันครับ ฟอร์มต้องได้ ถ้ามาแล้วไม่พร้อม ก็อาจจะกลายเป็นดาบสองคมได้เหมือนกันครับ แต่ล่าสุดครับ เอาแล้วสำหรับฮัสสันครับ จัดมุ้ยธีรศิลป์แดงดา มีชื่อคัดเอเชียนคัพ เทพมุ้ยลั่นพร้อมเสมอเมื่อชาติต้องการ เอาแล้วครับ สมาคมฟุตบอลนะครับ ลงทะเบียนชื่อของมุ้ยธีรศิลป์แดงดา กลับเข้าสู่ทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ ในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ และเจ้าตัวก็พูดชัดเลยครับว่าพร้อมเสมอเมื่อชาติต้องการ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ มุ้ยหายจากทีมชาติไทยตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในเกมชนะสิงคโปร์ สามประตูต่อหนึ่ง ในช่วงยุคของอิชิ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ทีมชาติไทยก็เริ่มเข้าสู่ยุคสร้างใหม่ แต่พออิชิโดนปลด และแอนโทนีฮัสสันเข้ามาคุมแทน ทุกอย่างมันเปลี่ยนครับ โค้ชฮัสสันให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันแรกเลยว่าผมอยากให้ความสำคัญกับเยาวชน แต่ประสบการณ์ของนักเตะรุ่นใหญ่ก็สำคัญไม่แพ้กัน และล่าสุดครับสมาคมได้ลงทะเบียนชื่อของธีรศิลป์แดงดาสำหรับศึกเอเชียนคัพเรียบร้อยแล้ว ผมว่าข่าวนี้มันสะเทือนทั้งวงการจริงๆครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของนักเตะคนหนึ่งกลับมาติดทีมชาติ แต่มันสะท้อนว่าฮัสสันมองฟุตบอลไทยอย่างลึกกว่าที่เราคิดครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยเต็มไปด้วยพลังหนุ่มธีรศักดิ์สุประโชคเจริญศักดิ์แต่สิ่งที่เราขาดก็คือผู้นำในสนาม และมุ้ยนี่แหละครับ คือคนที่นิ่งที่สุดในเกมสำคัญ อ่านเกมได้ แก้สถานการณ์เฉียบ และมีอิทธิพลในห้องแต่งตัว แต่แน่นอนครับว่าอีกฝั่งของความคิดเห็น ก็มีแฟนบอลบางส่วนมองว่าจะกลับมาทำไมตอน สามสิบเจ็ด ปีแล้ว ทีมชาติควรเดินหน้าต่อไหม ซึ่งอันนี้พูดตรงๆนะครับ มันไม่ผิดทั้งสองมุมเลยครับ เพราะการเรียกมุ้ยกลับมา มันคือการวัดใจของทั้งโค้ชและตัวนักเตะเองครับ ผมว่าโปรแกรมเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ เกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ เกมเยือนกับศรีลังกา ฮัสสัน อาจจะให้มุ้ยกลับมาทดสอบระบบก่อน เพื่อดูว่าเขาจะเข้ากับสไตล์ใหม่ของทีมชาติไทยได้แค่ไหน ถ้ามุ้ยยังจบคม ยังสร้างจังหวะได้ มันก็อาจจะไม่ใช่การกลับมาชั่วคราวครับ แต่คือบทสุดท้ายของตำนานที่พร้อมปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ คือพูดตรงๆนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อน ใครจะคิดว่าเราจะได้เห็นชื่อของมุ้ยธีรศิลป์กลับมาในนามทีมชาติไทยอีกครั้ง เพราะตอนนั้นทีมกำลังอยู่ในช่วงสร้างใหม่ของอิชิ เด็กเต็มทีมรุ่นเก่าหลายรายหายหมดครับ แต่ตอนนี้แค่ได้ยินชื่อมุ้ยธีรศิลป์ถูกลงทะเบียนในเอเชียนคัพ ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของนักเตะคนหนึ่งนะครับ แต่มันคือสัญญาณของการเริ่มใหม่อีกครั้งของทีมชาติไทย ต้องเข้าใจก่อนครับว่าฮัสสันเขาเป็นโค้ชที่มาจากระบบยุโรป เขามองฟุตบอลเป็นภาพรวม ไม่ใช่แค่ฟอร์มรายบุคคลครับ เพราะงั้นการดึงมุ้ยกลับมา มันไม่ใช่แค่เพราะชื่อเสียงแน่นอนครับ แต่มันคือการเพิ่มสมดุลให้กับห้องแต่งตัว เพราะตอนนี้ทีมเรามีแต่พลังหนุ่มเต็มไปหมด แต่สิ่งที่ขาดก็คือคนที่คุมอารมณ์เกมได้ มุ้ยนี่แหละคือคนที่พูดน้อยแต่ทุกคนในทีมฟัง เวลาเกมตึงๆ หรือโดนบีบในสนามนะครับ ประสบการณ์ของเขาจะช่วยให้ทีมเย็นลงได้เยอะมากเลยครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ มันก็มีคำถามจริงๆ จากแฟนบอลบางส่วนว่ากลับมาคราวนี้จะช่วยได้จริงไหม เพราะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แถมระบบของฮัสสันก็เน้นสปีด เน้นเพรสสูง ซึ่งมุ้ยเองไม่ใช่คนที่เล่นเร็วขนาดนั้นครับ ผมว่ามันอยู่ที่โค้ชจะวางเขาได้ตรงไหนมากกว่า อาจจะไม่ได้มาเพื่อวิ่งเต็มสปีด แต่เป็นตัวเชื่อมเกม ตัวคุมจังหวะ ตัวเปิดบอลสุดท้าย หรือแม้แต่แค่สร้างความมั่นใจให้กับทีม แค่นั้นก็คุ้มแล้วครับ ส่วนตัวผมมองว่านี่คือจังหวะที่เหมาะสมครับสำหรับการกลับมา เพราะไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ฮัสสันเพิ่งเข้ามา เด็กยังใหม่กับระบบ ถ้ามีคนอย่างมุ้ยอยู่ในห้องแต่งตัว มันจะช่วยให้ทีมเดินได้เร็วขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าผลลัพธ์ในสนามมันไม่เป็นอย่างที่คิด ก็ไม่ต้องตกใจครับ นี่คือการทดลองของยุคใหม่ จะ work หรือไม่ work ก็ต้องลองครับ แล้วแฟนบอลล่ะครับ คิดว่านี่คือการกลับมาที่ถูกเวลาของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาหรือเปล่า หรือทีมชาติไทยควรเดินหน้าต่อด้วยเลือดใหม่ไปเลย คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ก้องศักดิ์เผยพิธีปิดเปิดกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เน้นเรียบง่ายจอหารืออีก สาม เรื่องเพิ่ม บิ๊กก้อง ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีครับ ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ออกมาเปิดเผยว่าพิธีและปิดมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เน้นเรียบง่าย โดยคณะกรรมการจัดการแข่งขันจะมีการหารือร่วมกันในเรื่องนี้และเตรียมการด้านต่างๆ อาทิ ระบบรักษาความปลอดภัย และแนวทางเข้าชมกีฬาชนิดต่างๆ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ตามที่ นายอรรถกร ศิริลักษณ์ทิยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยภายหลังสำนักพระราชวัง มีประกาศเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของปวงชนชาวไทย และส่งผลกระทบต่อจิตใจประชาชนเป็นอย่างมาก ทั้งนี้การแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม ที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสงขลา ยังต้องดำเนินการต่อไป อย่างไรก็ตามกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม จะดำเนินการปรับรูปแบบพิธีเปิดและปิดการแข่งขันให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ